พ่อวันนี้หนูได้ไปจับมือกับผู้ชายด้วยหนูจับมือกับคุณแจ
เอาหนูไปจับมือกับผู้ชายทำไมคะ
โอ้ถ้าเกิดคุณครูไม่ให้เด็กจับเดี๋ยวเด็กก็หลงสาร
แล้วทำไมหนูไม่จับกับผู้หญิงคะ
หายตัว คุณครูไม่ให้จับกับผู้หญิง
ทำไมอะคะ
ต้องจับกับผู้ชายเพราะผู้ชายเก่งกว่าพาเดินสู่ผู้หญิงเดินพาไม่สู่
เหรอคะ
ใช่
แล้วหนูจับมือกับใครคะ
คุณแจ
คุณใจเป็นคนแบบไหนอะ
แบบผมหล่อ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 
เหรอ
ใช่ โคตรหล่อเลยอ่ะผมคุณแจ
เหรอคะ
ใช่ แล้วก็พูดจาน่ารักด้วย
อ่ะพูดจาน่ารักเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ใช่ ชอบมาวิ่งเล่นเตะกับหนูคุณแจแล้วก็ชอบมาจับมือเป็นกลม